สวัสดีครับพวกคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Blue Archive แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่าเรื่องกิจกรรมใหม่ของ Blue Archive แต่อย่างใดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าเกมนี้มีอะไรบ้างในฉบับของ ผมเอง เกม Blue Archive นะครับ เป็นเกมที่เราได้รับเป็นเซนเซที่มาอยู่ในเมืองแห่งการศึกษาที่มีชื่อว่าคิวาทอส ซึ่งเราก็ต้องคอยดูแลนักเรียนและคอยดูแลเมืองแห่งการศึกษานี้ไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆ แต่มันก็เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมามากมาย และเซนเซนั้นก็จะเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหาต่างๆนั้นกับนักเรียนครับ เกมนี้จะไม่ใช่เกมกาชาเลยถ้าไม่มีกาชา แล้วผมเพิ่งเสียไปกับตู้คิซากิ 24,000 เพชรฟ้า เพราะผมมีตั๋วฟรีตั้ง 3 ใบเนี่ย ฮือฮ่าฮ่าเหี้ยแต่ผมก็เกือบหมดตูดอยู่ดี เพราะผมจากตอนแรกที่มี 29,300 เพชรฟ้า เหลือเพียง 8,900 เพชรฟ้า คนอนาถเลยว่ะ ร้านค้านะครับจะมีน้องโซระคอยดูแลอยู่ ซึ่งเป็นที่คอยมาซื้ออุปกรณ์อัปเกรดนักเรียนหรือพวกเอลเลตของนักเรียนครับ สร้างก็ไว้สร้างสิ่งของต่างๆ แค่นั้นแหละ เออ ลืมไป นั่นสิ ที่นี่เป็นที่ที่คอยสร้างของขวัญให้กับนักเรียนด้วย ซึ่งถามว่าเราจะมีของขวัญให้นักเรียนทำไม ซึ่งผมจะอธิบายทีหลังครับ สังคมก็จะมี circle ที่รวมกลุ่มของเซนเซอื่นๆทั้งหลาย และเพื่อนถ้าคุณมีก็สามารถยืมผู้ช่วยเหลือของเขามาได้มั้งนะ และผู้ช่วยเหลือก็เป็นที่เราเอานักเรียนตั้งให้เป็นผู้ช่วยเหลือของคนอื่นได้ จัดทีมก็ไว้จัดทีมนักเรียนของคุณนั่นแหละ นักเรียนก็ไว้ให้ดูนักเรียนของคุณที่มีและยังไม่มีให้เสียใจเล่นๆแค่นั้นแหละ และเป็นไว้ที่อัปเกรดเลเวลนักเรียนและอัปเกรดสิ่งของต่างๆของนักเรียนด้วย เข้าคลาสก็เป็นที่เพิ่มค่าสายใยของนักเรียนและเอาตำรา skill หรือดีๆต่างๆด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นการสุ่มและมีโอกาสได้น้อยเช่นกัน คาเฟ่ก็จะเป็นที่เพิ่มค่าสายใยของนักเรียนโดยกดไปที่ตัวของนักเรียน หรือให้ของขวัญที่ตัวนักเรียนก็ได้ และเราก็จะได้เห็นนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับเฟอร์นิเจอร์ บางเฟอร์นิเจอร์ที่เราวางไว้ในคาเฟ่ และเราก็สามารถตกแต่งคาเฟ่ตามใจชอบของเราได้ ภารกิจก็ไว้ให้ดูว่าเราต้องทำอะไรบ้าง และจะมีของรางวัลให้เป็นของรางวัลต่างๆ โมโมทอล์กซึ่งเราจะได้รู้สักทีว่าค่าสายใยนั้นมีความสำคัญอย่างไร เพราะถ้าเรามีค่าสายใยของนักเรียนคนนั้นถึงระดับหนึ่งเราก็สามารถคุยกับนักเรียนคนนั้นได้ผ่านโมโมทอล์กและเราก็สามารถเอาเพชรฟ้ากับล็อบบี้แห่งความทรงจำของนักเรียนคนนั้นได้ และใช่ครับ เมื่อเรารับบทเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเซนเซ เราก็ต้องมีงานทำครับ ซึ่งงานก็จะแบ่งเป็นภารกิจที่เป็นที่ไว้เก็บที่อัปเกรดอุปกรณ์ของนักเรียน เนื้อเรื่องก็จะมีเรื่องหลัก เรื่องสั้น เรื่องชมรม และต้องการดูเนื้อเรื่องนั้นอีกครั้ง ซึ่งก็จะแยกอีกเป็นเรื่องสายใย เรื่องภารกิจ และเรื่องกิจกรรม ประกาศจับจะเป็นที่เก็บตำราและบีดีของนักเรียนโรงเรียนต่างๆ คำขอพิเศษก็จะมีเพื่อเก็บรายงานและเงิน ทัวร์โรงเรียนก็จะมีโรงเรียนต่างๆให้เราไป ไปด้วยสันติเหรอครับ เปล่า ไปด้วยกับกระสุนและปืนครับ เพื่อไปสู้กับนักเรียนโรงเรียนนั้นๆ แล้วเราก็จะได้อะไร เราจะได้ของอัปเกรดอาวุธปืนของ อารีนาให้เราเอานักเรียนของเราไปสู้กับนักเรียนคนอื่น เรดบอสก็ต้องจัดการบอส ซึ่งจะมีความยากที่คุณผ่านไปได้ ถ้าคุณผ่านไปไม่ได้ก็เพราะนักเรียนของคุณยังไม่ดีพอ สอบประมวลผลก็จะให้เราไปสอบในสถานการณ์ต่างๆ และนำนักเรียนสู่ชัยชนะ แกรนด์เรดบอสก็จะเหมือนเรดบอสเลย แต่ต่างออกไปที่จะมีเกราะถามสามสีให้เราสู้ และการมาใหม่ในแต่ละครั้งมันจะสุ่มด้วย และสุดท้ายศึกทลายพันธะก็จะมีชั้นต่างๆให้เราสู้ และมีของรางวัลตามชั้นด้วย และสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้เซนเซทุกคนสนุกกับการเล่นเกม Blue Archive และหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้บ้าง เป็นคนที่ดีกันนะครับเซนเซทุกคน และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วย เพราะผมเพิ่งทำคลิปยาวครั้งแรก ถ้างั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ